นี่ตำมะฮุ่งกะแล้วนะ เป็นแซ่บๆขนาด <laughs> ผักก็มี มีอันข้าวปุ้นอีก สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮากะอยู่เฮือนนะ ไม่ได้ไปซิเลอ อยู่เฮือนกะจะตำมะฮุ่งได้กับเขาสาวสอนแล้วก็สาวทอง เฮากะมาเอามะฮุ่งอยู่เฮือนสาวทอง เพราะว่ามะฮุ่งเฮือนเฮาหมดละ <laughs> มีว่าหมดกกมันก็ยังไม่มีละ
เอาในแล้ว
ในเลยก็ได้
อันนี้นี่เนาะ
ปูผักไว้แน่นะ
อยู่เพราะว่ามีข้าวปุ้น
เอาเนยก็ได้ ต่ำๆเนาะ นี่เนยนี่เนาะ พ่อเอาไม้ค้ำละทอง
เยอะยันมันล้ม
ผักกาดพอปลูกอะเนาะ นี่ก็ผักบัว
มันมีผักเสริมสองชนิด
สิเหรอ
แต่แบบนี่ผักเสริมกูดเนี่ย
มันอันเริ่มอันหืนนะจ๊ะ
อันนี้หืน แต่ก็พอกินได้ กินกับข้าวปุ้นแห้งแซ่บ
อันนี้เนาะ ผักเถิม ผัก นี่กะสาวทองเพิ่นเลาะมะฮุ่งจะตำ
ออกมาพร้อมสี
นี่กะสาวสอนเพิ่นซื้อข้าวปุ้นมาเสิร์ฟตำมะฮุ่ง เอาหม้อละ
ข้าวปุ้นหม้อใหญ่ ทางหม้อต้มน้ำโละข้าวปุ้น
เอากะมาเซาะมะฮุ่งเลาะแล้วล่ะ
แม่เนี่ยเพื่อตำมื้อนี้นะ หม้อบ่ตำ
วันนี้หันตำมีแซ่บ ก็จะสอนแล้วตำโชว์ฝีมือ
คนห้องกันค่ะ
นี่กะสาวทองเพิ่นปิดมาคิดเสื้อโคกตำหมดนะบ่ คือศิลปิน <laughs> บ้า บางทีเผ็ดก็ไม่ได้
อันนี้ ทองมันจะปิ้นมาคิดจะโคกตำเลยคนเลยกินแล้วแล้ว
ชื่อละ
หะสะอยู่ตัว โหกระเทียมคือเอาซะ
มือสะทองว่าตำมาเนี่ย ตำแซ่บเลย
แซ่บอยู่แล้วอ่ะ ตำแหละล่ะ โอ้สาทองตำคิดแหละเฮาแล้วตำบ่คิดยังมีแหละอยู่ พอพูได้ละ อย่าโลข้าวปุ้นบ่ สาวทองอย่าโลข้าวปุ้นนะมัน โลเท่านั้นบ่
คือพิเศษเนาะ
ลงเลยเซแล้วก็บุญก็ไม่ได้เซเลย
อย่านะ
เฮ้มันพร้อมสอบลงมา
เอ้ย ตอนแรกก็หาคุดกระปูก่อน เก็บไปชม
ว่าแต่หดล่ะแม่นพอปรุงแล้วนี่นะ ปรุงเอามาตำ
ไปมาก ไปมาก
ล้างอีน้ำที่สอง แม่นจับได้แล้วบ่น้ำนี่
น้ำที่สองเลยน้ำกินนี่โหนเนาะ น้ำที่หนึ่ง
นอนแล้วแล้วนี้ ลำเบอร์ เออได้แล้วโอ้ ยังนอน
ลาสลามันเย็นเลย
สลาสลาก็เสื้อกระซ้ำนี่เอา
ฮ้อนแล้วปะปั้นเลยนะ
เย็น
มีปั้นเลยใบได้ น้ำมันจะเล็ด มันจะไปปรุงเครื่องจะนั่น
สาวซอนกะอย่าปรุงนะมัน
ลองสีมือก่อนได้
<laughs> โซ่โซ่โซ่ฝีมือ เอาแบบแซ่บๆเด้อ
เอาเผ็ดๆแซ่บๆไปเลยเนาะ
อืม
ส้มๆเลยบ่
อืม ส้มก็ได้
กรีดใส่หน้าเจ้าของเลย หน้าค่อยมีน้ำก็ได้
<laughs> มะนาวน้ำเบี้ยว
มะนาวน้ำน้อยรีมะนาวกัน
เอาเปิดมะนาวน้ำเลยนะ
ใส่มดก็คือสีดีส้มแบบ น้ำน้อยเลย หน้าพูดย่างเลยย่างส้ม
อืมแม่นเค็มพร้อม
เข้มๆเลยบ่
แม่นเค็มพร้อม <laughs> เอา อันสะทองเอาเจอละตัวได้ปะ
เอาเข้มๆเลยเนาะ
แป้งโน่เด้
อืม สื่อนี่ก็ กระปุ้นสลาวกินกับเนาะ
อืม
ป้าคือสิเผ็ดแห้ง แบบมีเสื้อน้ำตาลเลยนะสโมว่ามากน้ำตาล
อืมบิเซอร์น้ำตาลก็ยัง <laughs>
มีเผ็ดๆส้มๆไปเลย
มันจะแซ่บอ่ะ
หอมแล้วป่ะ
<laughs> อืม
เอาป่ะ
ปลาเป็นแต่แซ่บอ่ะดิ คือสีเพชรเนาะ
เผ็ดแห้งแต่บอก
อืม
ยืนโค้งเดือด โคกไป
ตักนน
อือหือ ล้างพักเลยพักยังไม่ล้างเลย นี่
แต่จะแซ่บอะไร
ปุ้นมาก
นี่ตำมะฮุ่งก็แล้วนะเป็นแซ่บขนาด <laughs> ผักก็มี อันข้าวปุ้นอีก มากินมัน ตำข้าวปุ้นมัน
อะไร
แซ่บขนาดเนาะ
แซ่บแซ่บ
<laughs>
เอาไป แล้วกูชูว่าดำบ่เข้า
กินได้เลยเขาไปก็อยากไป
เผ็ดขนาดเนาะ อันเนี้ยเอาสองเนี้ย
คิดป่ะ อือหือ กินมาข้าวเผานะ
ยังเหลือสาวสอนผู้เดียวเพิ่น
ตำท้าย
เมิดเซยบ่หลายหนึง แซ่บบ่
แซ่บอ่ะ
เผ็ดก็เผ็ด
มันเผ็ดดังแซ่บเลย ตำท้ายลูกค่ะ
ลุยผู้เดียว ปลาเลยเผ็ดขนาด
กินให้
เอาลุยละ